สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินว่างเปล่านะคะ ตรงนี้เป็นที่ดิน 1 งาน 35 ตารางวานะคะ พร้อมกับบ้านไม้มุงสังกะสี 1 หลัง ติดถนนลาดยางเลยค่ะ ราคาเพียง 390,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่านราคาสุดคุ้มนะคะ จะซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยเองก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรก็ดีนะคะ อนาคตที่ดินตรงนี้พัฒนายิ่งกว่านี้แน่นอนค่ะทุกท่านทำเลดีๆ แบบนี้นะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ 390,000 บาทเท่านั้น มีไฟฟ้ามีประปา หน้ากว้าง 25 เมตร เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง กู้ธนาคารได้เต็มนะคะ ผ่อนชำระเพียงเดือนละ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน รายได้แค่ 6,000 บาทขึ้นไปก็กู้ผ่านแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ใกล้ตลาดวังซอง อยู่ใกล้เซเว่นตลาดวังซอง อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านดงน้ำเดื่อ อยู่ใกล้อนามัยวังซองนะคะ ห่างจากตัวเมือง 15 กิโลเมตรค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองนะคะ ก็เรียกกันได้ว่า ซื้อที่แถมบ้านนั่นเองนะคะ 390,000 บาท 1 งาน 35 ตารางวาค่ะ อยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อกับเจ้าของที่ดินโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะคะทุกท่าน ติดต่อเจรจานัดชมแปลงจริง ติดต่อเจ้าของที่ดินโดยตรง JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ